เออใช่ไป
อ่า อืม
ทีนี้ เลยว่าไม่ให้อยู่แล้ว
อืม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 
อืม ไม่ให้อยู่ก็เลยผมบอกกำนันบอกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านมาไล่แกออกไล่สามครั้งนะออก
อืม
สามครั้ง
ครับ
อ่า
อ๋อ
แล้วดื้อ
ครั้งหนึ่งนี่ห่างกันกี่วันคะผู้ช่วย
โอ้สองเดือนสามเดือนน่ะ
อ่าไล่ครั้งแรกผ่านไปอีกเดือนสองเดือน
เออก็ครั้งที่สองมาอีก
สามเดือน อ่า
สองสามเดือนอีก
อ่า
เออครั้งที่สามนี่เป็นปีเลย
โอ
อ่า
เออ้ครั้งที่สามนี่เป็นปี
อ่า แต่เหตุปัจจัยหลักก็คือมาจากการที่จะสร้างพระนอน
ครับนั่นแหละเออ
อ่า
แล้วในเรื่องหลักคำสอนแล้วของเขาดีไหมครับพ่อ
อืม
เรื่องเขาคำสอนเนี่ยผมก็ว่าเขาสอนดีแต่ตัว
ครับ
อ่า
เขาเนี่ยจะทำไหม
อ่
นี่แหละ
สอนคนอื่นแต่ตัวเอง
า
เออ
ไม่อะไรครับ
สอนคนอื่นได้แต่ตัวเองเนี่ย เออคิดดู
คือ คิดดูไงครับ
อ่า
เออคิดดูว่า
คือ
จะฟังคำสอนไหม
อ
อืม
เออสอนืคนอื่นได้
ม
แต่ตัวเองก็ไม่รู้จะทำหรือเปล่า
อืม
เออไม่รู้จะทำขนาดพระมาสวดมนต์เนี่ยแกไม่รู้จะไม่ไม่เคยสวดหรอก
แล้วแล้วนั่ง
สวดสวดไม่ได้หรือยังไง
ผมก็ว่าสวดไม่เป็นหรอกคิดว่านะ
อ่า อ่า
เออนี่แหละ
แล้วแล้วเวลาชาวบ้านมาทำบุญนี่ให้พรยังไงอ่ะ
ก็ แกก็ได้แต่เอ๊ะ สัพพีติโยเออแกก็ได้ตัวนี้
อ๋อสปีติโยวิวัชชันตุออก
อ่าอ่า
เออเออครับ
ได้แค่นี้
ก็แค่นั้นตัวเห็นแต่เขาสวดแค่นั้น
อ่า ผู้ช่วยแล้วแล้ว
เดิน ด้วยกันสองต่อสอง
อืม
เออ
อืม
นี่แหละ
นอกจากผู้หญิงคนนี้แล้วยังมีผู้หญิงคนอื่นอีกไหมครับผม
มีเยอะมีเยอะครับ
ยังไงลองลองลองเล่าให้ฟังหน่อยพฤติกรรมมันจะเป็นยังไงครับ
เออมี ผู้หญิงคนอื่นมาก็ถ้า คน แบบว่าหุ่นดีหน่อยนะคนสวยๆ
ครับ
อืมอืมอืม
หน่อย เออ ตอนนั้นก็ชื่อไอ้ดอกเตอร์เฟิงก็เป็นคนในบ้านแหละ
ครับ
มันก็เป็นคนอย่างนั้นนะมันเละละเละละ
อืม
ทีนี้มันก็พูดกับผู้หญิงคนแบบว่าหน้าตาดีๆหน่อย
ครับ
ไอ้เขานี้ก็โกรธนะหึงนะ
อ๋
อ
เออ
ื
อ
ม
นี่แหละ
ต่อยกันไหม
โอ้ก็ไล่ดอกเตอร์เฟิงออกเลย ไม่ให้อยู่แล้วเขาว่า
อ๋อไล่คนชื่อเปิงออกไปเลย
เออครับไล่ออกเลยยังให้อยู่ไม่ให้อยู่
เออ เพราะไปคุยกับผู้หญิงสวย
นั่นแหละ
ที่เขาอันนี้ไว้
อ่า
เออที่เออแต่เขาอะไรก็ไม่รู้นะตัวนี้
อ่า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 
แต่เขาคิดยังไงผมก็ไม่รู้นะ
อ่า
ดอกตัวเฟืองก็หนีไปอีก
อ่าอ่าค่ะ
นี่แหละ
ผู้ช่วย
แล้วทีนี้เออนี่แหละหนักเลยทีนี้ผม
โอ้ เขาบอกเลยว่าเขาเป็นพระพุทธเจ้า
ครับเขาเป็นพระพุทธเจ้าพุทธะ
อืมอืม
พุทธเจ้า
หนักนี่อะไรหนักครับพ่อ
อืม
ผมว่าโอ้หนักแล้วแบบนี้ไม่ได้แล้วรีบไล่ออกอยู่ไม่ได้เออ
อืม อืมอืม
อื
นี่แหละ
ม
ผู้ช่วยแล้วเรื่องที่เขาทำไม่ดีเนี่ยกับไอ้ผู้หญิงที่หมู่สองเนี่ยมันจริงไหม
จริงครับตรงนี้จริงครับ
อืม
แน่นอนเลยครับ
อ่า ยังไงอะมีใครเห็นหรือว่าอะไรยังไงไหม
ไอ้ตอนนั้นเนาะ
อืม
ได้ยินที่เขาพูดอยู่นี่แหละ
อืม
เออแต่ผมก็ ไม่เอะใจนะ
อืม
แต่ไปมาไปมาสังเกตดูแล้วไปมาไปมาโอ้มันเป็นจิตนี่หว่า
อืม
เออ
คือสนิทสนมกันไปไหนไปด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ไม่ไม่สนิทเท่าไหร่
อืม
แต่ แต่คนนี้นะโอ้คิดใจเอานะ
อืม อืมคือแม้ว่าจะยังไม่มีการพิสูจน์แต่อ่า
อืม
อยู่ที่
มีองค์หนึ่งอีกอยู่ในค่ายทหารทีนี้ตอนยายตอนยายอยู่นะแต่ว่าตอนยายไม่ได้มาสงสัยเขาไปเอามาแล้วหรือ
ฮะ ครับ
อ๋อ
เปล่าก็ไม่ไม่รู้ยายไม่รู้ตอนนี้
อ๋อ
อ๋อก็คือว่าอัน
แต่ตอนนั้นอยู่โน่น
มันมันเหมือนทหารยึดไว้อะไรอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็ไปเอามาตั้งที่นี่
ใช่ใช่ใช่ แต่แต่ไปเอามาตอนนั้นยายก็ไม่รู้เลยว่าจะอยู่ที่นู่นหรือจะเอามาหรือจะสร้างใหม่ตรงนี้เพราะว่ายายไม่ได้มาตั้งนานแล้ว
อ๋อ เออเออไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
ยายแล้วแล้วไอ้ที่องค์ที่นั่งอยู่
พระพิฆเนศ
ตรงพญานาคเนี่ย ใครเนี่ย
ประธานพร
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยอีกนิ้วเนี่ยครับ
เนี่ย
นั่นนั่นนั่นที่พญานาคสามเสียนเจ็ดเสียนนะครับ
ที่มีพญานาคปกอยู่ข้างหลังอะ
ที่ก็นั่งอยู่นะนั่งนะ
โอ้ ก็รูปองค์ไอ้สุริยะจักรวาลเนี่ยเลย
ไม่แล้วใครใครเป็นคนสร้าง
ใครใครสร้างครับ
เมียฝรั่ง
อ๋อเมียเมียฝรั่งอีกแล้วอันนี้สองแสนนั่งนั่งที่นั่งอะกี่แสนครับ
ไหนไหนไหนดูก่อนนะที่นั่งไหน
นี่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 แม่แม่ดงดูฝั่งนี้
ที่นั่น ที่มีพญานาคอ่ะ
นี่ที่รูปนั่งที่มีพญานาคเนี่ย
โอ้ ไม่อันนั้นยายไม่รู้ยายรู้แต่ว่านี่
อ๋อรู้แต่องค์ยืน
รูปยืน
อ๋อโอเค
สองแสนเลยโอ้โห
อืม สองแสน
โอเคสองแสน
ก็เมียฝรั่งบอกว่าแม่ หนูไปหนูไปถามเขาแล้วไปกับพุทธองค์
อืม
พุทธพุทธองค์พาไปที่ร้าน
อืม
เขาว่าสองแสนก็เลยยายก็เลยว่าเอาหนูสองแสนไม่แพงไปเหรอลูกไม่เป็นไรให้แต่ผัวหนูหายเขาว่างี้เมียฝรั่งเมียฝรั่งนั้นอยู่บัตรสี่แยกบ้านจาน
อืม อืม อืม
อืม
แต่สรุปแล้วไม่หาย
ไม่หาย
กลับต่างประเทศไปแล้ว อืมแล้วเมียเมียเขาไปด้วยไหมแม่
ในมุมมองของแม่
แม่แม่ก็ไม่รู้ไม่ได้ติดต่อกันเลยช่วงนี้เออ
อ๋อไม่ได้ติดต่อกัน
ในในมุมมองของแม่แม่คิดว่าเขาเป็นยังไงจะตั้งตนเป็นศาสดาเป็นลัทธิลัทธิหนึ่งไหมครับแม่ยัง
ความคิดของแม่เขาอยากดังเขาอยากมีชื่อเสียง
อืม
อืม
ไปตรงไหนเขาก็อวดอิทธิฤทธิ์ว่าเออเขาดังนะเอาเขามีอะไรล่ะ มีปาฏิหาริย์
อืม
เขาเก่ง
อืม
อืมมีใครเก่งเท่าปู่มั่ง
อืมไอเรื่องที่เขาแสดงให้ให้เราเห็นหรือว่าเขามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จริงๆมีเรื่องอะไรบ้าง
เพราะว่า ไม่เห็นแสดงอะไรเลย
อ้าว
เขาแสดงแต่ปากเฉย
อืม
แล้วทำไมคนถึงมาเชื่อเขาอย่างครับแม่
อืม
ๆก็ไม่รู้คนบางคนก็จะเชื่อนะยายว่าอย่างนี้
ครับ
ล้างล้างเท้ากิน
อ่า
อืม
อาจจะเขามีเขามีอะไรล่ะ
คาถา
ของเหรอ
เขามีของอาจจะเขามีของ
อ๋อกินของต่ำ
ของมีอะไรของที่เขาเรียนมานั่นแหละ
อืม
เออ ที่ บัดทีนี้ คนเราเนาะอาจจะถือของถูกขององค์
อืม
ครับ
นี้แหละนี่ก็ใจอ่อน
อ๋อคือแม่มองว่า
เขาพูดอะไรเชื่อหมด